มาค่ะ พูดคุยกับคุณหนูดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาคุณหนูดี ดิฉันทราบนะคะว่าผู้หญิงที่สวยและเก่งอย่างคุณเนี่ย ชอบถูกขโมยตัวตนอยู่เรื่อยๆเนืองๆ เช่นการจุบรูปของคุณแล้วไปสร้าง account ปลอมอะไรอย่างเงี้ยเจอบ่อยไหมฮะ
โอ้ยเจอบ่อยค่ะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แต่เท่านั้นไม่ใช่แค่เอาชื่อเอาหน้าเอาภาพเอาอะไรไปใช้เนี่ยแม้กระทั่งเพจที่ดิฉันเป็นแอดมินอยู่
ค่ะ
โดนขโมยไปแล้วหนึ่งรอบ
โอ้
เอาไปขายตรง
ซะอย่างนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เป็นเรื่องความคับแค้นใจหรืออาจจะใช่หรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีข่าวมาให้ได้ยินกันเนาะ โดยเฉพาะในโลกของเทคโนโลยีที่เรามีสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตแล้วเราจะต้องโหลดแอปพลิเคชันต่างๆมาใช้เพื่อความสะดวกสบาย ทีนี้บางแอปเนี่ยคือก่อนที่เราจะทำการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีเหมือนข้อกำหนดเงื่อนไขอะไรซึ่งมันมันยาวแล้วมันถี่ยิบมากถามตรงๆมีใครอ่านทุกบรรทัดไหมปูเป้ไม่อ่านทุกบรรทัดหรอกปูเป้ก็เลื่อนๆๆๆแล้วก็กดติ๊กอ่ะยอมรับในเงื่อนไขอ่ะพอกดยอมรับปุ๊บก็สมัครใส่ชื่ออีเมลอะไรไปนะคะหรือในบางเว็บที่ในเรื่องของการช้อปปิ้งเนี่ยเราก็คงอาจจะต้องมีการใส่ รายละเอียดที่มันมากกว่านั้นความเป็นส่วนตัวหรือบางทีอาจจะเป็นข้อมูลของการจ่ายสตุ้งสตางค์ใช่ไหมคือแบบโอ้ขี้เกียจมานั่งพิมพ์เลข credit card บ่อยๆก็ save มันไว้ในแอปเลยอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีแอบงงๆว่าเอ้าทำไมบางคนเขาไปแกะโค้ดของแอปตัวหนึ่งมาแล้วก็อ้าวดูดรูปดูดอะไรไปโดยที่เจ้าตัวไม่ทราบเลยซึ่งตรงนี้มันน่ากลัวเราก็เลยจะมาคุยกันในเรื่องของ Identity Theft นะคะกับการที่เข้ามายุ่งยากเพราะว่า มือถือมันเป็นทุกอย่างไปแล้วนะคุณหนูดี บัญชีธนาคารเอ่ยแอปพลิเคชันนะคะข้อมูล อีเมลทุกอย่างคือคือทุกอย่างมันอยู่ในเนี้ยที่สำคัญของเราแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแอปมันจะมี bug มีคุกกี้มีอะไรที่จะเข้ามาสอดส่องโดยที่เราเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้ตัวมาก่อนอันนี้น่ากลัว
ใช่ใช่เนี่ยคุณผู้ฟังต้องต้องฝากนิดนึงเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเมื่อประมาณไม่เกินสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมันก็จะมีข้อมูลที่มาแชร์เกี่ยวกับแอปพลิเคชันอันนึงซึ่งดิฉันน่ะก็โหลดมาไว้ในโทรศัพท์มือถือด้วย
อืม
ค่ะแล้วก็เป็นแอปพลิเคชันที่เคยใช้ด้วยใช้ซื้อของในเมืองไทยนี่แหละเป็นแอปช็อปออนไลน์
ค่ะเหมือนกันเลยมีเหมือนกันแต่โชคดีว่าพวกเราเป็นแบบระบบปฏิบัติการที่ยังไม่มีปัญหาแต่อีกระบบปฏิบัติการหนึ่งเขาคือเจอไง
ใช่ใช่จะบอกว่าเครื่องที่หนูดีโหลดเข้ามาเป็นระบบปฏิบัติการที่ไม่ secure ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือตัวนั้นแหละตัวที่สามารถจุบเอาอะไรไปต่างๆได้ แล้วดิฉันก็เลยจำเป็นต้องลบส่วนอันของแฟนก็คือโชคดีว่าเขาใช้เป็นอีกระบบปฏิบัติการหนึ่งอันนี้คุณผู้ฟังต้องบอกเลยนะคะว่า เอ่อเวลาเราจะดาวน์โหลดแอปอะไรมาเนี่ยสำคัญมากๆหนึ่งคืออ่านรีวิวก่อนอ่านรีวิวแล้วก็ลองดูว่าตอนนี้มันมีปัญหาอะไรที่เป็นเรื่องราวของการพูดถึงในอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าเพราะว่าเวลาที่มันเกิดปัญหาอย่างกรณีแอปช้อปปิ้งอันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นช่วงที่ผ่านมาไม่ใช่เกิดแค่ในประเทศไทยเนาะเพราะว่ามันเป็นแอปช้อปปิ้งที่ใช้กันในหลายประเทศในแถบพวกเราแหละเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะไรประมาณนี้นะคะก็เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีคนบางคนเขาตั้งข้อสังเกตในโทรศัพท์ของเขาว่าอยู่ดีๆโฟลเดอร์ภาพต่างๆมีการถูกตั้งนามสกุลอักษรสี่ตัวที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกโฟลเดอร์เลย
อืม
แล้วก็แล้วก็มีคนที่โดนเอาภาพเนี่ยมาลวงภาพออกมาแล้วตั้งเป็นโฟลเดอร์ใหม่ในมือถือตัวเองแล้วก็เป็นชื่อของแอปนี้บ้างเป็นอะไรบ้างแล้วก็มีคนที่แบบแล้วเขาก็เกิดคำถามกันในอินเทอร์เน็ตว่าในโซเชียลมีเดียในอินเทอร์เน็ตในแพลตฟอร์มต่างๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีคนก็ไปแชร์ว่าเขาลบแอปตัวเนี้ยลบแอปช้อปปิ้งตัวนี้ออกแล้วปรากฏการณ์เหล่านี้หายไปก็เลยกลายเป็นว่าเอ้าตกใจแล้วก็มีการสอบถามไปนะคะว่าคุณจะเอาภาพเนี่ยมาก๊อปไว้เพื่อจะดูดไปใช้ทำเป็น Data Mining หรือเปล่าเพื่อมาตามส่องพฤติกรรมเราว่าเราไปเที่ยวไปถ่ายรูปหรือไปใช้ของอันไหนเพื่อคุณจะได้มาเสิร์ฟของที่เหมือนกับเราเข้าไปในแอปปุ๊บเขารู้เลยว่าอ่ะเสิร์ฟภาพเหล่านี้มาภาพเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนภาพเนี่ยเขา
แต่
ถูกใจเรา
มันไม่ใช่ว่ามือถือแต่ละคนมันจะเป็นภาพสถานที่ภาพอาหารอย่างเดียวไงคุณหนูดีนึกออกไหมอย่างสมมติดิฉันอ่าก็มีโฟลเดอร์ที่เราถ่ายภาพสมุดบัญชีธนาคารเอาไว้เผื่อเวลาคนถามบัญชีอะไรคะเราก็ส่งเลยง่ายๆดีไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใช่ไหมคะหรือว่าบัตรประชาชนหรืออะไรก็ตามที่มันสำคัญหรือบางคนอาจจะมีมากกว่านั้นคือรูปสิวกิ้วใจ ซึ่งมันถูกสร้างไปในโฟลเดอร์นั้นอะคือแบบเราไม่ได้อนุญาตคุณนะคุณทำได้อย่างไร
จริงๆอันนี้มันมันน่ากลัวมากนะทุกคนคือในในความคิดเห็นหนูดีนะคะที่เราคิดแค่จะช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคือโอ้ต้องฝากทุกคนเพราะว่าคำว่า identity theft เนาะคือการขโมยตัวตนหรือการไม่ขโมยตัวตนเช่นขโมยเลขบัตรประชาชนหรือสมุดบัญชีธนาคารเอาไปซื้อหนุนซื้อนี่เอาไปทำธุรกรรมที่เราไม่รับรู้ในอเมริกาคนเดินโดนกันเยอะมากคือโดนถึงขั้นที่ว่าเออบางทีไปกู้นู่นกู้นี่ส่งมาเก็บหนี้กับเราทวงหนี้กับเราเราบอกเฮ้ยไม่เคยทำอันนี้ก็อาจจะมาซึ่งแอปช้อปปิ้งอันนี้ก็มีคือจริงๆมันมีหลายแอปแหละที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้แต่แค่
อืม
ช้อปปิ้งอันนี้เนี่ยคนไทยใช้เยอะแล้วมันก็จะมีกรณีที่คุณจะต้องไปใช้ในการจ่ายเงินทางอากาศแหละเออมันจะมีคำที่ใช้ในการจ่ายเงินเป็นลักษณะการจ่ายเงินในรูปแบบหนึ่งของแอปเนาะก็ที่จะต้องใส่คือบางทีเนี่ยเราใส่เลขบัตรประชาชนดิฉันก็หวาดเสียวแล้วนะเวลาใครขอเลขบัตรประชาชนดิฉันจะแบบ อ่ะอะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากให้อันไหนที่ถามเขาว่าจำเป็นไหมถ้าไม่จำเป็นดิฉันก็ไม่กรอกนะ
อืม
แต่เจ้าแอปนี้เนี่ยเวลาที่จะไปจ่ายบางทีได้ส่วนลดแค่ สี่สิบห้าสิบ บาทอย่างเงี้ยคุณไม่ใช่แค่ให้เลขบัตรประชาชนคุณต้องให้เลเซอร์ ไอ ดี สิบสองหลักหลังบัตรประชาชนซึ่งแบบอันเนี้ยดิฉันรู้สึกว่าเกินเลยมากค่ะล่วงล้ำก้ำเกิน <laughs> ชีวิตมากคุณผู้ฟังต้องคิดให้ดีนะเวลาที่เราอ่ะจะไปอยากได้อะไรที่เขาบอกว่าเขาจะให้แลกกับเงินเล็กๆน้อยๆแต่เราต้องให้ความเป็นส่วนตัวมากมายเนี่ยต้องถามตัวเองคุ้มไม่คุ้มประหยัดได้เท่านี้ถ้าไม่คุ้มคุณไม่เอาเลยนะคะก็คือว่าถอยมาเลยแล้วก็เจ้าแอปนี้เนี่ยก็เมื่อคนทวงถามไปว่าโอ้โหถึงขั้นมาตั้งนามสกุลบ้างถึงขั้นว่ามีการก๊อปรูปเตรียมเอาไปใช้ทำอะไรคะเนี่ยเขาก็บอกว่าอ๋อคำตอบคือเป็นบั๊กในระบบเขาจัดการแล้วมันเป็นบั๊กในระบบซึ่งเป็น step ที่ดิฉันกะแล้วว่าเออถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการขนาด
ก็ต้องตอบแบบนี้เปล่า
พูดไหมใช่ไหมจะกล้าพูดไหมว่าอ๋อก๊อปรูปเธอเตรียมไปไปใช้ทำอะไรสักอย่างก็คงไม่ก็อ๋อเป็นบั๊กฉันไม่ผิดมันมีบั๊กคุณปูเป้คุณเชื่อไหมอะเวลาบอกอย่างเงี้ยดิฉันแบบตังหงิดตังหงิดอะ
อืม บั๊กทำไมมันจะตั้งใจอะไรขนาดนั้นล่ะ บั๊กมันควรจะเป็นแบบแป๊บๆ แอปเด้งออก หรือว่าสั่งซื้อไม่ได้ หรือมันควรจะเป็นแบบปัญหาอย่างอื่นในเรื่องของการใช้งานมากกว่านะ
อืมนั่นสิเนาะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังในปัจจุบันเนาะเราอาจจะคิดว่าเราไม่ได้ยังไม่ได้ให้เลขบัตรเครดิตเลยแค่เลขบัตรประชาชนเล็กๆน้อยๆเขาก็เอาไปทำอะไรได้ค่ะเนาะก็ต้องก็ถือว่าต้องระวังตัวในปัจจุบันนะคะแล้วก็เวลาเขาบอกว่าขอเปิดกล้องขอเปิดเสียงไหมเปิดนู่นเปิดนี่ไหมก็ต้องถามตัวเองว่าแอปนี้จำเป็นต้องมีการแบบเข้ามาในโฟลเดอร์ไหมเปิดกล้องเปิดเสียงไหมเปิดไมโครโฟนไหมถ้าไม่จำเป็นคุณก็มีสิทธิ์เลือกที่จะดับนะปิดการเข้าถึงได้นี่ก็ต้องก็ต้องระวังตัวกันนิดนึงนะคะยุคนี้เนาะมันมันอะไรมันแปลกๆเยอะมากเลยเราก็อยู่อย่างปลอดภัยเนี่ยก็ต้องเท่าทันนิดนึงอืม
ค่ะเดี๋ยวมาเมาส์กันต่อนะคะ คุยกันต่อนะคะ อันตรายในเรื่องของยุคปัจจุบันนี้นะคะ โอ้โห เราจะมองข้ามไม่ได้โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่คุณหนูดี ที่อาจจะไม่รู้เท่าทัน การที่คนมาหลอกเอาข้อมูลไปดื้อๆเนี่ยนะคะ คือเราจะเห็นบ่อยครั้งอย่างปูเป้เนี่ยก็จะมี อ่า ทางผู้ใหญ่ส่งไลน์มาบ้างแบบเนี่ยคูปองส่วนลด หรืออะไรก็ไม่รู้แหละตั๋วเครื่องบินในราคาที่มันถูกเว่อร์ๆ พอเราคลิกเข้าไปดูที่ ยู อาร์ แอล ที่อยู่ของเว็บไซต์นั้นเราก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่เว็บไซต์ของซุปเปอร์มาร์เก็ต ไม่ใช่เว็บไซต์ร้านอาหาร ไม่ใช่เว็บไซต์ของสายการบินเหล่านั้นจริงๆ เราก็เลยบอกไปว่าห้ามกดเข้าไป เพราะมันจะชอบหลอก โดยเฉพาะแบบถ้าเป็นเว็บสายการบินปลอมอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบกรอกเลขบัตรประชาชนชื่อที่อยู่นู่นนี่นั่น คือคุณเอาข้อมูลให้กับมิจฉาชีพไปฟรีๆ โดยที่ไม่รู้ตัว ฉะนั้นต้องเอะใจค่ะ ของดีๆที่มันถูกมากๆเนี่ย มักจะไม่มีอยู่จริง
ใช่แล้วก็จะบอกว่าหนูดีก็เพิ่งแบบไอ้ไอ้ตัวที่คลิกลิงก์เนี่ยตลกมากคือแบบล่าสุดใน ดี เอ็ม ของ Instagram ดิฉันมี
ค่ะ
ส่ง ดี เอ็ม มาว่าดิฉันเนี่ยไปละเมิดกฎ policy อะไรสักอย่างไม่รู้ของ Instagram
อืม มา
แต่ว่าที่มันที่มันตลกมากคือมันส่งมาจาก
มา
account ที่มันเป็น account อวตารเนี่ยแหละ
ค่ะ
แต่ว่าพอมันเป็น ดี เอ็ม แล้วบังเอิญว่าตั้ง notification เตือนไว้ในในบางในบางรูปแบบไอ้ตัวนี้มันเตือนขึ้นมาปุ๊บพอเราอ่านข้อความเราก็ตกใจว่าฉันไปละเมิดข้อแรกโอ้ฉันคงทำผิดฉันอาจจะโพสต์อะไรเหรอที่มันละเมิดใครเหรอเราไม่รู้ไงคะก็แบบเธอน่ะละเมิดนะถ้าเธอน่ะไม่ไม่หยุดนะถ้าเธอไม่เข้ามาอ่านข้อมูลนะจะต้องถูกสั่งดับ account ภายในสี่สิบแปดชั่วโมง
โอ้โห ขู่น่ากลัวจังเลย แต่บางคนตกใจไง นึกออกไหม แบบสมมุติว่าคุณตั้งร้านขายของ
อ๋อ
หรือว่าคุณอาจจะเป็น อินฟลูเอนเซอร์อะไรที่ตายแล้วไม่ได้นะ ไอ จี คือชีวิตของฉันอย่างเงี้ย ก็รีบเข้าไปเขียน คือจริงๆอ่ะ เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นกับดาราไทย จำได้แล้ว
โอ้
แล้วเขาก็คือเหมือนกับว่าด้วยความที่ตกใจไงฮะ ก็รีบที่จะกดเข้าไป ปรากฏว่าโดนแฮ็กไปเลย
<laughs> ใช่ อันนี้ต้องฝากคุณผู้ฟังเลยนะ เพราะว่าตัวหนูดีเองอะด้วยความที่โชคดีมากคือตอนนั้นอยู่กับน้องสาวอยู่กับแฟนด้วย ก็แบบอ่านปุ๊บ เฮ้ย เขาบอกว่าจะปิด account ใน สี่สิบแปด ชั่วโมง สองคนพูดพร้อมกันว่า <laughs> ปลอม ซึ่งก็จริงพอเราดู account เนี่ยคือ account อะไรก็ไม่รู้ว่าคือเราอ่านชื่อ account เขาคือเธอจะเธอช่วยตั้งอะไรที่มันแบบดูน่าเชื่อถือกว่านี้หน่อย ฉันจะได้แบบหลงกลเธอง่ายๆ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังเวลามี ดี เอ็ม แปลกๆ บอกให้เราเนี่ยว่าเราทำไปทำผิดนู่นผิดนี่ แล้วก็คลิกลิงก์นู่นนี้ ตั้งสติก่อนอย่าเพิ่งคลิกลิงก์เด็ดขาด พูดง่ายๆคืออะไรที่มันมีลิงก์อ่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่คลิกเราก็ยังอาจจะไม่ตกเป็นเหยื่อเนาะ เพราะฉะนั้นก็บางทีอาจจะจุกไปได้เลย แล้วเวลาจุกไปเนี่ยเอ่อมีหลายๆคนใช่หลายๆคนที่เขาโดนเอาไปเอาไปฝรั่งเอาไปแล้ว เอามีขงมีแขกมีประเทศนู้นประเทศนี้คือเอาไปเรียบร้อยเลย แล้วก็ลบรูปลบอะไรเอาไปใช้เนาะ ต้องระวังนิดนึง แล้วก็ตัวหนูดีเองเนี่ย นึกไปถึงที่สมัยอยู่อเมริกามันจะมีเอ่อกระเป๋าสตางค์ที่มันตัดสัญญาณคุณตลกมากดิฉันอะไม่อันนี้เป็นอะไรที่ไม่ได้คิดเลยจนเห็น product คือเขาบอกว่าบางทีเนี่ยมันจะมีคนที่แบบสามารถมาเอาอย่างสมมติเรารูดบัตรเครดิตเนี่ยในที่สาธารณะมากเนี่ยก็สามารถที่จะมีเครื่องดักจับเอาไปได้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งกระเป๋าสตางค์ก็จะมีกระเป๋าสตางค์ที่มันเป็นโลหะที่ไว้ตัดไม่ให้ใครอ่ะมาสามารถดูดเอาเลขบัตรเครดิตหรืออะไรไปได้แบบนี้ ซึ่งในใจดิฉันก็แบบมันต้องขนาดนี้เลยเหรอเราไม่รู้สึกว่าการที่เราพกบัตรเครดิตไปในที่สาธารณะเนี่ยเราเป็นเป้าของมิจฉาชีพหรือมันสร้างความเสี่ยง แต่ก็จะมีคนที่เขากลัวถึงขั้นนั้นแล้วก็ถึงขั้นว่าก็คือเฉพาะบัตรเครดิตเนี่ยมันจะเป็นซองเหมือนซองตัดสัญญาณนะคะก็บัตรเครดิตใส่ในซองนั้นๆไป
โอ้โห ดิฉันไม่ทราบเลยอะไรจะรุนแรงปานนั้นนะคะ ก็นั่นแหละฝากเอาไว้โดยเฉพาะผู้ที่อาจจะ คือจริงๆเราก็เข้าใจว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านนะก็คืออยากจะส่งต่อสิ่งดีๆมาให้ลูกหลาน แต่คุณจะต้องดูด้วยไม่ใช่ว่า เอ้า ก็คุณน้าคนนี้ส่งมาเขาเป็นเพื่อนรักของฉันเขาไม่ทำแบบนี้หรอก แล้วคุณน้าคนนั้นเขาก็ไม่ได้คลิกเข้าไปในลิงก์ไง หรือว่าเขาก็ไม่ทราบจริงๆ ก็เป็นการส่งต่อส่งต่อ ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นบุคคลที่คุณไว้ใจมาส่งมา อย่าลืมนะคะ บางทีเขาอาจจะโดนแฮ็กบัญชีเนาะ เหมือนที่เราเห็นกันบ่อยๆว่า อ้าว ส่งมาขอยืมสตางค์ ไอ้เราก็นึกว่าน่าจะเป็นเจ้าตัวเองนั่นแหละที่ทุกเข็นตอนนี้ช่วงโควิดระบาด แล้วก็ร้อยวันพันปีเขาไม่เคยยืมตังค์เราเลยนะ ก็โอนไปเลยโดยไม่คิดอะไร อันเนี้ยต้องระวังให้ดีๆ
คือต้องบอกว่าอันเนี้ยคุณปูเป้พอคุณปูเป้พูดเรื่องนี้ดีใจมากเพราะว่าเพื่อนสนิทหนูดีเลย โดนแบบนี้จริงๆคือโดนเอา Facebook ไปเลยแล้วก็ไปเที่ยวยืมเงินเพื่อนๆแล้วเขาอะถึงขั้นว่าเขาก็โทรมาหาดีเลยบอกหนูดีหนูดีก็คือตอนนี้เฟซฉันอะไม่อยู่แล้วนะ
อืม
เพราะมีคนเอาไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปเที่ยวแบบว่าบอกว่าตัวเองแล้วแล้วที่มันที่มันแบบเป็นข้อสังเกตคือเรารู้ว่าเพื่อนคนนี้บ้านมีฐานะมาก
ค่ะ
ยืมเงินเนี่ยต่ำมากแต่มันมีเพื่อนที่เชื่อ แล้วก็ได้มีการให้ยืมไปจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเขาก็เลยรีบบอกว่าเออเดี๋ยวเฟซนั้นคือคือจบไปเลยนะเขาไม่น่าจะเอาคืนได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าจะเล่นเดี๋ยวเขาจะมีเฟซใหม่ แต่ว่าถ้ามีเขาทักมายืมเงินห้ามให้ยืมเด็ดขาดเพราะมันไม่ใช่เขาแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนเวลาที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าเพื่อนทัก Facebook มาเพื่อจะขอยืมเงินเนี่ยเราอาจจะถ้าเราสนิทอยู่แล้วเช่นเป็นเพื่อนสมัยวัยเด็กวัยเรียนนะคะยกหูโทรถามเลยเธอเธอทักเฟซมาเปล่าเราคุยกันก่อนเป็นไปได้สูงมากว่าเพื่อนอาจจะพูดว่า เปล่าจ้าเฟซฉันได้ถูกจับถูกแฮ็กไปแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วมันเกิดจริงๆแล้วที่สำคัญคือเพื่อนหนูดีไม่ใช่คนดังนะคะเป็นคนทำงานปกติเลยที่ไม่ได้เป็นไม่ควรจะเป็นเป้าให้มิจฉาชีพขนาดนั้นแต่ก็โดนเหมือนกันอืม
อืม ใช่ ฉะนั้นนะคะก็ พยายามที่จะเปลี่ยน password บ่อยๆ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องขนาดไว้เนื้อเชื่อใจคนรอบข้างอย่างสมมุติอ่ะเป็นคอมในที่ทำงานหรือว่าในสถานศึกษา ซึ่งคนแวดล้อมข้างๆเราเขาก็ดูไว้ใจได้ ไม่ค่ะระแวงไปก่อนเลย คุณจะไปเข้าห้องน้ำคุณจะไปชงกาแฟ คุณจะไปทำอะไร log out log out ทุกครั้ง
อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วยมากๆเพราะว่าแล้วดิฉันเคยไปเที่ยวจำได้เลยไปเที่ยวอเมริกาคนเดียวแล้วไป ไป เข้าเหมือนสมัยนู้นอะแบบสมัยนู้น
อินเทอร์เน็ตคาเฟ่เหรอ
ของโรงแรมเลยเขาจะมีเหมือน business center ที่เหมือนว่าอ้าไปยืมใช้คอมเช็คอีเมลอะไรได้แบบยุคแบบว่ายุคพระเจ้าเหาอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีสมัยเนี้ยคุณก็ต้องระวังนะเหมือนคอมออฟฟิศหรือคอมรวมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีเรา log in Facebook เรา เรา log in อีเมลเราเสร็จทุกอย่างแล้วเราจะรีบไปเที่ยวดิฉันนั้นลืม log out แล้วพนักงานเดิน
อืม
ว่าคุณคะ log out ด้วย ซึ่งแบบแบบรู้เลยว่าเราสะเพร่าจริงๆ แต่ตอนนั้นก็ดิฉันก็ด้วยความอ่ะวัยเด็กความแบบว่าซื่อใสความเบลอและความอยากเที่ยว เพราะฉะนั้นนะทุกคน account เราไป login ที่ไหนอะไรยังไง log out หน่อยก็ดีเนาะเพราะว่าถึงแม้สมัยนี้จะมีมือถือตัวเองแต่เราไม่รู้หรอกบางทีเราจะไปใช้คอมตรงนั้นตรงนี้ยืมเช็คนู่นนี่เนี่ย log out ตลอดเนาะก็โหจริงๆมันมีอะไรที่มันเป็น ที่ส่วนตัวของเราที่เราต้องปกป้องเยอะมากนะคะแล้วก็แต่ว่าข้อดีอันหนึ่งคือคนไทยสมัยนี้หวงความเป็นส่วนตัวเพราะตอนแอปนั้นที่ออกมาโป๊ะว่ามีการไปตั้งนามสกุลบ้างมีการก๊อปรูปในมือถือเขาจะเตรียมเอาไปใช้อะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนี่ยแล้วที่บอกว่าบั๊กมีบั๊กมีนู่นนี่แต่คนไทยรับไม่ได้คนไทยหวงความเป็นส่วนตัวแล้วในปัจจุบันเพราะเรารู้ว่าถ้าเราไม่หวงเนี่ยอาจจะหายนะได้ไม่ใช่แค่เลขบัญชีธนาคารหรืออะไรบางทีแบบรูปส่วนตัวของเราถ่ายไว้เราไม่อยากให้ใครเห็นเออหรือบางทีไม่ใช่รูปกุ๊กกิ๊กกับแฟนด้วยนะบางทีบางคนเดี๋ยวนี้ถ่ายรูป before after เก็บไว้เองตัวเองจะลดความอ้วนเนี่ยโหยรูป before นี่ถ้าหลุดไปคือแบบล้อกันยันลูกบวชอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้ใครเห็นใช่ไหมคะที่ส่วนตัวของเราเนาะก็ให้มันเป็นส่วนตัวตลอดไปแล้วกันอย่าให้มันต้องกลายเป็นสาธารณะเลยก็อยู่ที่เราต้องระวังตัวนะคะ
ค่ะ ให้คุณผู้ฟังที่เคยมีประสบการณ์นี้โทรมาดีกว่า หรือว่าคุณเนี่ยก็มีคนใกล้ชิดที่เคยโดนแบบนี้นะคะ โทรมาค่ะ ถ้าเป็นสายหน้าไมค์จะได้รับไปเลยนะคะ gift set จาก ยู เอฟ ซี Refresh น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบอร์โทรศัพท์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม
We love to share.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกค่ะ
คุณมุกนะคะ คุณมุกมีประสบการณ์ถูกจุ๊บข้อมูลอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ พอดีว่าเอ่อปกติมีตัว ไอ ดี ของ iTunes อยู่แล้วอะนะคะ แต่ทีเนี้ยก็คือไม่ได้ใช้นานมาก
ค่ะ
เราก็เลยต้องไปขอ reset password ใหม่จาก iTunes
อืม
เราก็ได้ทำการไปที่ iTunes ที่ประเทศไทยนั่นแหละค่ะ ตามห้างที่เป็นช็อปของ iStudio iCare ค่ะ
ค่ะ
เนี้ยเขาก็ขอบัตรประชาชนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอกสารอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะส่งลิงก์จากต่างประเทศมาให้เราไปใส่ข้อมูลใหม่เองอะค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยพอผ่านไปสักพักหนึ่งก็จะมีอีเมลมาจริงๆค่ะ เราก็ใส่ข้อมูลไปทีเนี้ย คือเขาก็ขอข้อมูลใหม่ตั้งแต่ต้นเลยก็คือตั้งแต่บัตรเครดิตยันบัตรประชาชน ถ่ายรูปหน้าหลังถ่ายเลเซอร์ ถ่ายทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็เลยทำการถ่ายไปให้เพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นของ iTunes มันไม่น่าจะมีปัญหา แล้วก็ได้ลิงก์จริงๆมาเหมือนกันไงคะ
อือฮึ
ค่ะ แล้วทีเนี้ยผ่านไปแค่คืนเดียวอะค่ะ สักพักหนึ่ง เอส เอ็ม เอส ของธนาคารอะเด้งเข้ามาว่าบัตรเครดิตอะใช้ไปประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท
โว้
Oh my god!
ว
ใช่ว่าว่ามันใช้ไปได้ยังไงยังไม่ได้ใช้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยโทรไปถามที่ธนาคารว่าเอ่อมียอดอันเนี้ยค่ะ เราไม่ได้ใช้เราจะทำยังไงได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยเช็คข้อมูลให้ว่ามันเป็นการใช้จ่ายเป็นสกุลดอลลาร์ด้วยอะค่ะ
อืม คือคนเมืองนอกที่เราส่งอีเมลเนี่ยน่าจะเป็นคนทำแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็เลยไปแจ้งความที่เอ่อที่สถานีตำรวจ ทีเนี้ยเขาก็ให้เราอธิบายให้ทุกอย่างเลย แล้วก็ให้เช็คว่าเราไม่มีการเดินทางออกไปเมืองนอกจริงๆ ไม่ได้ไปรูดเมืองนอกจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ใช้รูดผ่านออนไลน์จริงๆอะค่ะ
แล้วยังไงคะ ได้คืนไหมคะเงิน
เอ่อ ไอตัวยอดเงินสี่หมื่นกว่าเนี้ยทางธนาคารก็ขอไปตามเรื่องให้อะค่ะ ไปดูมาให้ เขาก็จัดการดูแลวงเงินสี่หมื่นกว่าบาทนี้ให้คืนค่ะ เพราะว่าเขาเช็คแล้วว่าเราไม่ได้มีการเดินทางออกไปนอกประเทศจริงๆ แล้วก็ไม่ไม่ได้มีการใช้จ่ายจริงๆที่ประเทศไทย
อืม
มันเป็นการรูดซื้อจากเมืองนอกอะค่ะ
โอ้โฮ เนาะ แล้วเราได้ทำเรื่องไปที่ทาง iTunes ไหมคะ?
อืมลองถามลองถามคนที่ใช้ไอจูนแล้วในประเทศไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราไปขออีเมลเขาใหม่ password เขาใหม่อะค่ะ เขาบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นที่เขา มันน่าจะเป็นที่เมืองนอก เพราะว่าเวลาเราเข้าลิงก์ไปอะมันไปโผล่ไอจูนกลางของ Apple จริงๆค่ะ เพราะว่าเราแคปหน้าจอเนี้ยไปถามพวก เอ่อคนที่ใช้ iPhone ในกลุ่ม iPhone ด้วยค่ะ เขาว่ามัน
อืม
จริงหมด เพียงแต่ว่าน่าจะเป็นคนจากที่นู่นที่เราเขาเห็นข้อมูลเราในการขอ password reset ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยข้อมูลเราไปใช้
ค่ะ โอ้โฮ อย่างงี้มัน มันแย่มาก เกลือเป็นหนอนจริง ๆ นะคะ แต่ก็ถือว่าเคราะห์ดีที่ทางธนาคารยัง อ่า ทำการคืนเงินให้ แล้วธนาคารเขาจะเอาเรื่องกับ กับฝ่ายนั้นยังไงอะคะ?
เออยังไง
เขาบอกว่าทางธนาคารอ่ะเอ่อไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเขาว่ามีการดูแลลูกค้าที่เวลาซื้อของผ่านออนไลน์จากต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีการถือเงินไว้สักเดือนหนึ่งอะค่ะในในระหว่างธนาคารกับธนาคารเองอยู่แล้ว
อืม
เวลาเขาเขาคืนวงเงินให้เราเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะไปตามกับปลายทางตรงธนาคารฝั่งนู้นเองว่า
ค่ะ
เป็นคนรูดตรงนี้บัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเอาไปซื้อของแบรนด์เนมที่ต่างประเทศอะค่ะ
อืม โอ้โฮ น่าเกลียดจังเลยเนาะ
การให้เขาบอกว่าเขามีการประกันเงินวงเงินกันไว้ระหว่างธนาคารนะคะ
ค่ะ ก็
โอ้โห
เป็น เป็น เป็นความ ความรู้ที่แอบสยองนะคุณหนูดี เพราะเราอุตส่าห์ ใช่ไหม คือมันเป็นเว็บไซต์ที่มันน่าเชื่อถือ มันเป็นเว็บไซต์ที่เราไม่คิดเนาะว่าคนในองค์กรเนี่ยก็จะมีคนที่แอบแฝง เขา เขาคงอาจจะคิดว่า อุ๊ย อยู่ต่างประเทศยังไงก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก อย่างงี้มั้งคุณหนูดี
ใช่แล้วก็แล้วก็ที่ที่อยากรู้ก็คือเวลาที่มีการเก็บพูดง่ายๆคือดองเงินไว้สักเดือนนึงเนี่ยแล้วเวลาที่เขาได้ของไปแล้วหรืออะไรเขาซื้อของออกไปจากร้านนี่มันมีคือนี่อยากรู้เองนะว่าแบบผู้ที่กระทำผิดอย่างเงี้ยถือว่าเป็นแบบเอ่ออันตรายเป็นภัยสังคมเนี่ยมันมีการไปเอาผิดคนพวกนี้ได้ไหมหรือว่าอาแค่เอาเงินคืนมาแล้วก็คือเอ่อคนผิดลอยนวลอันนี้คือแค่เป็นอะไรที่สงสัยเฉยๆแต่เดาว่าก็ไม่ดิฉันก็ไม่เคยได้คำตอบตรงนี้ในชีวิตนะ เนาะ ก็น่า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 จะยากนิดนึง แต่ว่าก็ดีใจนะคะ คุณผู้ฟังที่ที่ไม่ต้องสูญเงินก้อนนี้ไป เพราะว่า โอ้ยสี่หมื่นกว่าบาทอะเยอะอะ
ใช่นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นบทเรียนแล้วล่ะว่าเออในอนาคตเนี่ยคือจะจะเลี่ยงก็ไม่ได้เนาะบางทีสิ่งบางอย่างเราก็ต้องก็ต้องกรอกข้อมูลนะคะยังไงก็ต้องระมัดระวังหรือว่าอาจจะใช้บัตรที่วงเงินไม่เยอะหรือว่ามีการแจ้งกับธนาคารล่วงหน้าก่อนที่เราจะกรอกไปก็ถือว่าเป็น
เออ
อีกอีกหนึ่งช่องทางที่ดีเพราะว่าปูเป้ก่อนไปเมืองนอกปูเป้ก็จะโทรไปบอกธนาคารเลยว่าดิฉันจะไปประเทศนี้แวะเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศนี้นะคะเขาก็จะได้รู้ไว้แล้วก็บางธนาคารน่ารักมากเลยคือบางทีเราเราซื้อของออนไลน์เขาจะโทรมาเลยนะคุณหนูดีแบบมีการตัดบัตรเครดิตไปเยอะมากค่ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราทำการบล็อกบัตรให้คุณแล้วบอกอ๋อไม่เป็นไรดิฉันจ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ถือว่าเป็นต้องต้องดูด้วยว่าแต่แต่ละเจ้าธนาคารที่คุณถือเนี่ยเจ้าหน้าที่เขามีความ active อะไรขนาดไหนอย่างที่ปูเป้ถือมันนี่ก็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  work เลยเวลาเราจ่ายค่าดำน้ำแพงๆเนี่ยเขาจะโทรมาทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงๆอันนี้อันนี้ต้องต้องใช่คุณผู้ฟังแล้วก็ช่วงนี้เดินทางต่างประเทศไม่ได้เนาะเราเข้าใจแต่ว่าอย่างเวลาจะเดินทางได้เนี่ยก็โทรไปบอกธนาคารหรือโทรบอกบัตรเครดิตเราเลยว่าเดี๋ยวตัวเราเนี่ยแหละตัวเราเป็นๆเนี่ยจะออกไปประเทศนั้นเนาะก็แค่แจ้งไว้ก่อนเพราะบางทีเขาก็มีตกใจนะส่งข้อมูลส่งข้อความอะไรมาว่าเฮ้ยบัตรวิถูกรูดอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้หนูดีก็ต้องตอบเขาไปว่าตัวหนูดีมาเองแล้วก็แบบเออเนาะเออมันมันก็เสียเวลาเขาเนาะเราก็จริงๆเราแจ้งได้อันนี้คุณผู้ฟังโอ้แต่ดีใจนะที่คุณผู้ฟังโทรมาบอกในกรณีของเรื่อง iTunes เนาะเพราะว่ามันแบบมันดูใกล้ตัวมากคุณปูเป้คุณผู้ฟังมันดูใกล้ตัวเหลือเกินอ่ะที่มันอาจจะเกิดกับใครก็ได้เนาะ
ค่ะ
จะได้ระมัดระวังตัวไว้เนาะเพราะรู้สึกว่าต้องเสียเวลาทั้งไปแจ้งความทั้งต้องโทรศัพท์ต้องโอ้โหทำธุรกรรมอะไรมากมายเนาะแบบ รู้สึกเหนื่อยแทนมากๆอะเวลาที่มันเกิดเกิดมิจฉาชีพมาทำอะไรอย่างนี้กับเราสักคนหนึ่งนะมันเสียเวลาจริงๆ
ค่ะคุณผู้ฟังอยากจะทิ้งท้ายฝากเตือนอะไรไว้กับคุณผู้ฟังท่านอื่นๆไหมคะ
ก็จริงๆแล้วนะคะ อย่างที่บอกปกติแล้วเวลาเอ่อลิงก์กับพวก iTunes ที่เขาต้องตัดเราซื้อของอย่างเงี้ย ปกติจะใช้พวกการ์ดการ์ดเงินที่เป็นการเติมเงินเข้าไปเหมือนการ์ดของ True อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาจะมีการเติมเงินเข้าไปถึงจะใช้ตัดยอดนั้น
อ๋อ
ในเคสกรณีนี้ก็คือโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเดินไปหยิบเอาบัตรอันนี้มาใช้ก่อนแล้วกัน ก็เลยหยิบบัตรเครดิตอะที่ปกติไม่ไม่น่าจะต้องมาทำแบบเนี้ย
โอ้ โอ้
ใช้เพราะปกติจะไม่ไม่ใช้บัตรเครดิตเอามาใช้ยืนยันแบบนี้
โอ้
ปกติจะใช้พวกที่เขาจะเป็นเติมเงินก่อนที่ให้รูดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออเนาะ ใช่
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้ได้รับด้วยค่ะ Gift Set จาก ยู เอฟ ซี Refresh น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบรนด์แรกของน้ำมะพร้าวไทยที่ได้รับรางวัลการันตีความอร่อย Superior Taste Award ติดต่อกันถึง สาม ครั้งจากสถาบันด้านรสชาติชั้นนำระดับโลกมีขนาดใหม่แล้วนะคะกล่องเล็ก สองร้อย มิลลิลิตรอร่อยพกพาสะดวกจำหน่ายแล้วที่ ไลน์ แอท ยู เอฟ ซี Online Lazada และ Shopee เดี๋ยวถือสายคุยกับเจ้าหน้าที่ในการรับของรางวัลนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
We love to share.